คุณผู้ชมคะพอพูดถึงเรื่องของฤดูร้อนอย่างที่บอกว่าตอนนี้ร้อนเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยมีปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นที่จะเรียกว่าดีใจได้ไหมอะ
ใช่ ปรากฏการณ์แบบโอ้โหคนกรุงเทพก่อนนะก็ต้องเตรียมด้วย
จะเรียกว่าดีใจได้ไหมอะ
มันก็แปลกเป็นปรากฏการณ์ที่มันไม่น่ามันร้อนขนาดนี้แล้วก็พระอาทิตย์ตั้งฉากกับเราขนาดนี้ด้วยเขาบอกว่าเตรียมนะฮะเรื่องราวของทางสื่อโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
Facebook นาริตใช่ไหมฮะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยรายงานว่า 26 เมษายนนี้ฮะชาวกรุงเทพมหานครชาวกทมเตรียมไร้เงาเอ๊ะ
โอ้ยยังไงนะ
<laughs> พอบอกเอ๊ะยังไงนะเงาจะไม่มีนะครับดวงอาทิตย์คืออย่างนี้อธิบายก่อนคือดวงอาทิตย์เนี่ยจะตั้งฉากกับกรุงเทพครั้งแรกของปี 2567
ใช่ค่ะโดยระบุไว้นะคะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีการโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งฉากกับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเป็นครั้งแรกของปีนะคะในเวลา
เป๊ะเลยใช่ไหม
12:16 น.เรียกได้ว่าเที่ยงตรง
แล้ว
แล้วก็ ดวงอาทิตย์ก็ตรงเป๊ะด้วยนะคะ
คงไม่มีใครออกนอกบ้านนะช่วงเวลานั้นน้องกิฟต์
โดยจะสังเกตได้นะคะคุณผู้ชมว่าหากสังเกตที่วัตถุที่อยู่กลางแดดนะคะก็จะดูเสมือนว่าไร้เงานะคะเนื่องจากเงาจะตกอยู่ภายใต้วัตถุพอดีแล้วก็
ครับ ครับ
แต่ว่าต้องบอกนะว่าอาจจะไม่ใช่วันที่รู้สึกว่าร้อนที่สุด
ร้อนที่สุดนะ
แต่ว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้น
ครับ
ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ความร้อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับในหลายๆปัจจัยด้วยนะคะคุณผู้ชมโดยในช่วงของเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม
หลายปัจจัย
2567 นี้นะคะ ดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีการโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งฉากกับประเทศไทยเป็นอย่างนี้เป็นประจำทุกปี
ครับ ครับ
เริ่มจากพื้นที่ของภาคใต้นะคะที่จังหวัดเบตงที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะโดยมีการดวงอาทิตย์เนี่ยตั้งฉากกับที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาแล้วเมื่อวันที่
ครับ
4 เมษายน
อ๋อ
2567 ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ ไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ก็มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ ก่อนจะไปสิ้นสุดคุณผู้ชมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในวันที่ 22 พฤษภาคมคือเดือนหน้านะฮะสำหรับกทมนะครับดวงอาทิตย์ตั้งฉากเหนือศีรษะพอดีเนี่ยก็อย่างที่บอกคือ
ค่ะ
26 เมษายนนะฮะเวลาเที่ยง 16 นาทีขณะดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับพื้นโลกเนี่ยหากสังเกตเขาบอกว่าวิธีการสังเกตง่ายมากๆฮะคือสังเกตวัตถุกลางแดดจะดูเสมือนไร้เงานี่เอาวัตถุมาตั้งกลางแดดปุ๊บ
นี่ ใช่ค่ะ
มันตั้งฉากพอดีปั๊บก็จะไม่เห็นเงาไม่มีเงาสะท้อน
ใช่เป็นคนไทยไร้เงา
คนไทยไร้เงานี่นะฮะคือเนื่องจากเงาของวัตถุเนี่ยจะตกอยู่ใต้วัตถุพอดีก็เลยไม่มีเงาทอดออกมานั่นเองนี่อธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็
ครับ
ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปลองยืนกลางแดดดูก็ได้นะคือมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ น่าสนใจพอสมควรเลยนะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเนาะก็
ครับ ครับ เดี๋ยวทาง Better Future นะครับจะส่งน้องกิฟต์ ขึ้นไปรายงานสดนะครับดีไหมฮะ
เดี๋ยว คือตอนนี้เนี่ย ผิวนี่ก็หนักแล้วนะคะพี่บอลถ้าเกิดว่าออกไปนิดนึงนี่
หนักแล้วนะพี่บอล ไม่จะได้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพไงน้องกิฟ
เขียวเลยนะ
โอ้น้องกิฟบอกว่าขอไม่ดีกว่าครับพี่บอลขา
ใช่นะ
นะฮะมันร้อนจริงๆคือต้องบอกเลยว่างดออกจริงๆถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเพราะมันร้อนมากร้อนจัด
ร้อนมาก ใช่ค่ะ